าการจะเรียกรรมฐานของบรรดาท่านผู้บริษัทจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพานแต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆถ้าบาังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้เราก็พ้นทุกข์เล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชานก็สามารถไปพรทมโลกได้ ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจารสมาธิมีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบลาบสการะคมากเพราะลาบสการะที่จะเกิดนี่เกิดจากความไมุ่่นวายของจิต ถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็กลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็เกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาบก็ามากขึ้นถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสตักกิเลสเป็นสมุทเทสราหารันเป็นพระหรหันองค์แรกของโลก เขาถือว่าเป็นจอมพระทรหารเกียรติจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนที่ออกมาหาพิเภกสังมไม่มีอะไรเลยมีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชนะคนหนึ่งน่าทีสุดม้าก็ตายแต่ชนะก็กลับพระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้าหนุ่งหนึ่งชดุดผ้าห่มหนึ่งชดุด แต่ต่อมาเมื่อบรรลุอเิเสสมาธิปพตติญาณแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิบิสัยก็ถวายพระเวรวันมหาวิหารราคานับจำนวนหลายสิบโกดนี่เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าบ,บทกิเลสแต่ต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังแต่หลังหลัง,ลงเป็นราคาไปสิบสิบโกดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิงหารของนาไิสัยขา ผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่ผื้นหนึ่งราคาสองแสนจะหาบรนณะอยากจะปูในวิหารนั้นในวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ถ้าผ้าพื้นไหนมันราคาจํ่กว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็บทับไปตัวแทนเป็นนว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกะหาวรรณะเท่าหนึ่งตำลึง หาที่ปูไม่ได้ว่าผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นี่กระโงความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าบทจิเรจันถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลากก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติกรรมฐานก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภความโลภ ด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการจเจริยกรรมาฐานก่อนที่ทำอะไรทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมบติกาสูตรเป็นพื้นฐานข้ะวิชาสามอันดับแรกพุธเจ้าประกอรจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไม่ตตางนัยไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคําว่าเมตตาคือความรัก ไม่ช่แพได้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจเราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะไม่มีเวรมีภยัยต่อใครเราจะไปที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมันจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างกรเป็นธรรมดาแล้วก็ราการในสังกรณาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตตามีจิตอ่อนโยนเราจะไม่ขาทิศยาไครเมื่อใครได้ดีก็ยินดีด้วยแล้วก็ที่สี่เบะขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุข แต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกโอกาสที่ช่วยเรามีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกของการจริญกรรมฐานทุกคนต้องมีสรงอารมณ์ทรงพรมีฐานสี่จึงจะเป็นนักกรรมฐานที่แท้จริงผ้าจิตของทุกคนทรงพรมีฐานสี่ได้สิงห์ก็ท่งตัวสมาธิก็ท่งตัวปัญญาก็ป่องใสวิปัสสนาอย่างก็ดี จะรงความว่าพมิหารสีนี้ต้องมีอยู่ในกําลังใจเขบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมาฐานไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมาฐานคือในขณะใดที่เราตื่นอยู่อารมณ์เ,เราต้องส่งตามนี้และปฏิบัติตามนี้ใหม่ๆมันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างก็กาขอธรรมดาอยู่แตเกณฑ์ฝึกพวกเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตส่งพมิหารสีได้แน่นอน เรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามีกี่ทิ่ขาบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกสิขาบทไม่บกพร่องเรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวันกำลังวิปาาจจสัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตักกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดกนตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีล ศินทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอยู่ได้เราเมตตาความรักกุณาความสงสารทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สิลข้อที่หนึ่งสิข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ ขิงข้อท he <waters S 2> ี่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ขิงข้อที่สี่มุสาวาทถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ชิงข้อที่ห้าการดึงสุราเมลัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะด่งสุราเมรัยได้เพราะการดึงสราเมลัยมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วย ก็รวมความว่าอันตับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธิ์สําหรับสินบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังเตือนอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์นี่นักเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปจะไนี้อาจจะเฉพาะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาและพิจารณา ตอนนั้นทุกคนต้องระง,งับนีวอร,ร์ห้าประการนิวอร์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาดจะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้ต้องเมื่อเป็นพระอรตะผลอันนี้เราตัดไม่ขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับนีวอร์เป็นคราวๆนิวอร์ห้าประการคําว่านิวร์แปลว่ากิเลสยาี่ทาญญาให้ถอยหลัง ตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสแต่ว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดสพะพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังนัน่หมายความว่าขณะใดที่มีนิวรณ์กวนใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่ง เวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนงโง่มีวรห้ารายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกรมฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจสความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติเขามีหลักสูตรก็มีระเบียบรู้จักผลแต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นิวรอลตัวที่ห้าคือก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยัง้งอาการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลักสูตรวิชาสามและปิญญายก็ตามถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะไปนึกว่าเห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเพมีเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิศ พู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรมพระร่างชายท่านไริทิพตาท่านก็ไปทิพย์อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพยปจักคย,ยานคําว่าทิพยปจกักษยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคยตาทิพย์นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพย์จากนั้นขอบันดาท่านพุทธบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะ ก็เป็นว่าทบควนกันใหม่การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมีหารสีและก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะเป็นไม่จําเป็นแต่ถ้าเป็นคนมีหารสีจำเป็นต้องมีต้องจะลืมตามันจะกว่าจะหลับประการที่สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลา ตั้งแต่ลืมตาจะกว่าจะหลับไปกันรายการนีนสามเราจะระงับนีวรเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปเวลาเวลาระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอาณาคามีอนาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลตก็มีที่นั่งอยู่ี่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแก่รุ่นกึกก็มีเยอะที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดถึงปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายลืยเกิน แบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่นั้นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าึง,ถ,งถึงขันห้าว่าทึงร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับระเภทะเ่เที่ว่าไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาเดียเจ้าเร็วเราจะทำยัยงไงเข้าขืนไปว่าตามแบบแล้วก็เสร็จไม่จบ นึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุทธเจ้าถ้าเอาจะยาวจะยาวสัาหน่อยใช้วิปัสสนาญาณในนะตอนนี้ไม่ใช่สมถะน,นะก็นึกถึงคําที่พระทรามปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณ ข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวาสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเราก็นั่งคิดถึงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วก็เป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นนมเป็นสาวจากนมสาวเป็นวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตาย เพื่อมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปก็อุปาทวยธรมิโนถ้าบ่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยคยคลายจะไปหาความแก่วันหน่อยจะหน่อยเลือนหน่อยหลายวันก็แก่มากขึ้นอุปาชิตวาดีรุจจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อสุดท้ายจะบอกเตสังบูปสโมตโขการเข้าไปสงบกายนั่นเชี่ยวมีความสุขคําว่าสงบกายจะหมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแล้วเราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างผมเราต้องการที่จุดต,ต้องการคือนิพพาน ไอ้น,นี่ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันทั้งด้านปัญญานนะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเป็นสั้นๆเขา้าตามที่พระท่านปัสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังวุตยังกายโยแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้ อีกไม่นานนักก็มีวิญญาณไปปราดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้วในเมื่อบรรตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ,บ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครก็อยากได้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าวีจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆนสุกจิตจะสงบจากร่างกาย ไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่ายังนเมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ประคับประคองม,มันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไหรนั่นดีเราจะไปสูท่ที่ที่สถานที่เรามีความสุขจริงกว่านี้และสุดลอดการนี่วิปัสนายาแต่นี่วิธีปฏิบัติ เป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรมิหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญาก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้างเผลอมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้าง ปัญญาก็คิดได้บางไม่ได้บางอย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกาสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆถ้าจิตใจที่เป็นรมสมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังการเจริญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิคือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัสนายานถึงแม้ว่าจะทรงพรมหารสี่ก็ทรงพรมหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จําใจอย่างข้อแรก การจะท่งสิงก็ส่งสิงด้วยความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิาธด้วยความเต็มใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงทานสมบัติยังมีความทุ่มเนอย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กันแน่ ให้กำลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปสรมรรคแต่นี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณว่าิจารวนสังขาราสังขา,า,ารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็ดีว่าจีรังวิญญาณกายโยคือร่างกายนี้ไม่ชาวิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นผ้าเป็นภาระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้ง เหมือนกับท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้ถ้าบังเอิญเวลาใกล้แก่าตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีกเพียงแค่นี้แล้วตายเวลานั้นไปนิ่พ่านทันทีนี่ว่ากันถึงอันนี้ส่งให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันวิเศษ ถ้าทุกวันสอนกัศิลปแ้ววันนี้คิดว่าจะสอนอารูปฌชายก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่แต่นี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงกายมนโนยิทธิเพราะเวลามันมากคําว่ามนโนมยิทธิแปลว่ามีลิ์ทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบว่ามนโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหน คำว่ามาโนยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีทิศทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตนของวิชาสามรวมมิรญาหหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานสติคือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่สิบกองที่สองเป็นพุทธานุสติ คือว่าขณะที่รูร้ลมหายใจเขาออกครูจะได้นําให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึง่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบอันนี้การนึกถึงพระพรูปเราต้องนึกถึงสีถ้าบังเอิญพระพรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลืองเรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกระสิน เป็นปิตากะสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาตเกะสินสีเป็นกสินองค์เป็นพุทรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธาตินึกถึงสีเป็นกระสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกะสินตันนี้ก็มีหลายคนที่ก็ถามว่าวานนันนิทิมาจากไหนบอกก็้วยนะ บอกให้เขาทราบว่ามาจากกรรมฐานสามสามกองในกรรมฐานสี่สบรวมกันคือหนึ่งอนาปานุสติจลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสามกสินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาจเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจาระสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กาลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเ,อเวลาให้ใจเข้ากะนึกตามวันะมะเวลาให้ใจออกก็นึกตาปะทะคำบรามตสีคำคณมะปะทะท่าน,านาะะาก็ถามว่าณมะระทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิทธาตุภาวนาวนามาทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกเวลานาปาโนสติสองนึกถึงพระพาาุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานปติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สี่ภาวนาวนามาทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิกดินน้ำลมไป เวลาหายใจเข้านึกว่าณนะมะเวลาหายใจออกนภาาะนี่ครูจะให้ภาวนาเป็นแค่สิบนาทีพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําจะได้ว่าขนะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้ยอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยันไม่จช่เล็กน้อยเดี๋ยวมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดน้อยคิดนั่งคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิีบอนมานานไอ้ตัวคิดเรื่องราวเราจะ็น,นีบอนพอเรารู้สึกตัวก,ก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมเายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งคนาให้ทราบว่าโคนนั้นจะเข้าไปแนะนํา ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแ,แล้วก็เลิกสนใจลงใา้ใจเขาออกเขาจะได้ดำด้านธรรมะในด้านการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราก็วามามีความเปรติไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มพอ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตจะมีสภาพใสความเนทิพย์ก็เกิดนึงคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพย์กุญญาณนี้ไม่ได้แปลลูกตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจไขตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์ตั่นเองในใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้เด็นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่นาไม่ใช่รูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านบนนั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสด้วยจะแจจะชัดเจนมากแล้วถ้าใจสะอาดปลางกลางจิตมีความรู้สึกเพราะก็จิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ขอให้เชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นี้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูวพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดยอยู่้างหน้าบางเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดผิตเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ท่านดีได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกข้ยจิตาดชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถาว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุานีเจิีสถาน เช่งตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นวัตสการนของเทวดาและกรมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจึนแนะนำให้ไปที่ที่ทนิพพาน